มาค่ะน้องๆวันนี้พี่ทำให้แค่นี้นะ วันนี้นะ ไม่ทัน เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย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  อันนี้ลาวสตาร์ของเรานะ ลาวสตาร์ลาวสตาร์ เฉพาะกิจไปนี้เลยนะคะน้องๆค่ะ เฉพาะกิจไปหกเจ็ดนะ หกเจ็ดนะคะ เฉพาะกิจ น้องๆคงรู้นะตัวเด่น แล้ว ศูนย์ก็เด่นนะคะวันนี้ศูนย์ก็เด่นเด่นมากแต่พี่จะเอาพวกนี้มาเด่น นะเสียงเบาไปหน่อยนะมันเช้าอยู่ นะพี่กลัวไม่ทัน นะต่อไปฮานอยพิเศษเราเอาไปสามหกแล้วกันนะคะน้องๆค่ะ สามหกนะ ปกติเราก็ไปศูนย์เนาะ ฟันศูนย์ไปเลยนะปกติ พิเศษเราไปสามหก เฉพาะกิจเราไปหกเจ็ดนะคะน้องๆตามนี้นะคะ อันนี้สามตัวให้น้องๆตัดเล่นเองนะเนี่ยตัววินนะคงรู้นะว่าทำไง นี่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์พี่ให้หนึ่งสี่ นะ ฟันสี่ไปเลย นะคะน้องๆ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ นะคะ เรารู้กันเรารู้กันนะคะ จัดให้ไปเลย ประมาณนี้ค่ะน้องๆเจอกันค่ะสวัสดีนะคะ อ่ะดูให้ชัดๆก่อนนะนะพี่อธิบายไม่ค่อยนานนะ เสียงไม่ค่อยมีตอนเช้าตอนเช้าเพิ่งตื่น นะ งั้นก็ดูให้ชัดๆก่อนนะคะน้องๆ นะคะนอนมัดรวมนะ อย่าลืมพัฒนานะคะอย่าลืมพัฒนา เราพัฒนาได้เข้าดีมากนะตัวเจาะตัวอะไรแล้วนะ นะคะ เจอกันค่ะน้องๆสวัสดีค่ะ